สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ป่านสัตวแพทย์หญิงอติการเฉลิมช่วง และรายการ TalkaTECH รายการที่เต็มไปด้วยสาระความรู้ครบเครื่องเรื่องหมู วันนี้เราอยู่กับรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรณุวีร์ ประภัสระกูล อาจารย์ประจำภาควิชาจุลชีววิทยา คณะสัตวแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านเชื้อก่อโรคในสัตว์ และโรคติดเชื้อจากสัตว์สู่คน สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะ ได้ยินมานานมากแล้วค่ะกับคำว่าเชื้อดื้อยาหรือ เอ เอ็ม อาร์ เนี่ยค่ะ มันคืออะไรคะอาจารย์
เชื้อดื้อยาคือการบ่งบอกความสามารถของเชื้อนะครับ คือในแง่ของสาธารณสุขเนี่ยเราให้ความสำคัญ เพราะเนื่องจากว่าการที่เชื้อมีความสามารถแบบนี้เนี่ยจะทำให้การรักษามันยากขึ้น แล้วก็โอกาสการที่ผู้ป่วยมีการติดเชื้อแทรกซ้อนระหว่างการรักษานะครับ จะทำให้อัตราการตายสูง แล้วก็เรื่องของมูลค่าทางเศรษฐกิจก็คือว่ามีผลเสียจากการที่เราต้องสูญเสียค่ารักษาต่างๆมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของการดื้อยาเนี่ยก็คือทำให้ทั้งส่วนของผู้ป่วย ทำให้ส่วนของภาคการเกษตร แล้วก็ทำให้มูลค่ามวลรวมของประเทศเนี่ยลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเรื่องของความสำคัญในระดับทั้งประเทศแล้วก็ในระดับสากล
อืมมีความสำคัญมากเลยนะคะอาจารย์ แล้วอย่างนี้ค่ะเชื้อดื้อยาเกิดจากอะไรคะ เราจะได้ไปแก้ปัญหาให้ตรงจุดค่ะอาจารย์
เอ่อถ้าถามในปีพศสองพันยี่สิบเอ็ดนี้ว่าเชื้อดื้อยาเกิดจากอะไรเนี่ย ตอนนี้เนี่ยอาจจะหาต้นตอยากมาก แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปสมัยหลังจากที่มีการพัฒนายาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ
ค่ะ
เพนิซิลลิน ตอนนั้นเนี่ยมีการพัฒนาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสอง กว่าๆ
อืมค่ะ
ซึ่ง
นานมากค่ะ
ในช่วงนั้นยังเป็นช่วงสงครามโลกอยู่เลยนะครับ ก็คือเกิดจากการที่เมื่อมีการพัฒนายาปฏิชีวนะขึ้นมาแล้วนะครับ เชื้อเองก็เริ่มมีการเรียนรู้ที่จะอยู่กับยาปฏิชีวนะนะครับ ดังนั้นจริงๆแล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมันก็เลยมีการพัฒนายาปฏิชีวนะในรุ่นต่างๆขึ้นมา ทำให้ตัวเชื้อก็เลยมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้กับยาปฏิชีวนะเหล่านั้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งณปัจจุบันงานวิจัยต่างๆ การพัฒนาคิดค้นยาปฏิชีวนะจึงไม่ทันกับการปรับตัวกับของเชื้อดื้อยา
อืม ค่ะ
นะครับ จะทำให้ในปัจจุบันจะเห็นว่าเรื่องของอัตราการป่วยหรือการตายจากเชื้อดื้อยาก็จะสูงขึ้นนะครับจริงๆแล้วอยากให้มองอย่างนี้ครับว่าตัวของเชื้อดื้อยาเนี่ย
อืม
สภาวะการจะคล้ายๆกับโลกร้อน
ค่ะ
ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้หรอกครับว่าอะไรกันแน่ที่จะทำให้เกิดโลกร้อน เพราะว่ามันร้อนไปแล้ว
ใช่ค่ะอาจารย์
นะครับ เหมือนเชื้อดื้อยาตอนนี้ก็จะมีในทุกๆวงการ ในทุกๆสถานการณ์ ไม่ว่าจะหยิบเอาเอาเชื้อจากบริเวณใดๆก็ตามในร่างกาย หรือว่าจากสิ่งแวดล้อม เราก็จะเห็นว่าตัวเชื้อเนี่ยมียีนของการดื้อยา หรือมีคุณลักษณะพิเศษของการดื้อยาเกิดขึ้นแล้ว
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นณตอนนี้จะถามว่าอะไรที่ทำให้เกิดปัญหาเชื้อดื้อยาค่อนข้างที่จะระบุยาก แต่อย่างไรก็ตามนะครับ องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ก็ก็สโคปให้แคบลงนิดนึงในเรื่องของการดื้อยาก็คือว่ามักจะเกิดจากการที่ใช้ยาที่มากเกินความจำเป็น
อืม
นะครับสองมีการใช้ยาที่ไม่ถูกโดส ไม่ถูกระยะเวลา สามมีลักษณะของการใช้ยาที่มีการข้ามกลุ่มการใช้ยา เช่นยาปฏิชีวนะที่ใช้ในคน
ค่ะ
แต่ว่ากลับเอาไปใช้ในสัตว์นะครับ หรือในเรื่องของการใช้ยาที่มีประสิทธิภาพที่ไม่ดี ไม่ได้ใช้ยาที่เป็นแบรนด์เนม แต่ว่าไปใช้ยาที่เสมือนจริง
อืม
ทำให้ประสิทธิภาพของยามันลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นสาเหตุต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็จะทำให้มีโอกาสที่เชื้อเนี่ยมีการพัฒนาการดื้อยาในปัจจุบัน
แสดงว่าอย่างเงี้ยค่ะทั่วโลกให้ความสำคัญกับประเด็นนี้ถูกไหมคะอาจารย์
ให้ความสำคัญมากนะครับณ
ค่ะ
ตอนนี้ทั้งในส่วนของ สหประชาชาติเอง
ค่ะ
นะครับ ตั้งแต่สหประชาชาติ ตั้งแต่องค์การอนามัยโลก ในส่วนของ ซี ดี ซี หรือว่าศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกา เอฟ ดี เอ หรือองค์การอาหารและยาของต่างประเทศรวมถึงในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ส่วนงานที่สำคัญของประเทศไทยก็คือกระทรวงสาธารณสุข
อืม
นะครับ โดยสำนักงานพัฒนานโยบายสุขภาพ
ค่ะ
ระหว่างประเทศ ซึ่งก็จะเป็นเจ้าภาพในการดูแลแล้วก็มีออกเรื่องของกฎเกณฑ์กำกับในส่วนของการจัดการกับเชื้อดื้อยา
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นในแง่ของความตื่นตัว
ค่ะ
ในในระดับประเทศแล้วก็ในระดับโลกเนี่ยในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเห็นรูปธรรมชัดเจนมากขึ้น
ค่ะ
นะครับว่าแต่ละส่วนงานรวมถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองนะครับ โดยกรมปศุสัตว์ ก็มีนโยบายที่ชัดเจนในการลดเรื่องของการใช้ยาในภาคปศุสัตว์นะครับให้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยในรอบห้าปีนี้
อืมค่ะ แสดงว่าทั้งไม่ว่าในส่วนของทั่วโลกเองหรือประเทศไทยเองก็มีแผนที่ชัดเจนแล้วถูกไหมคะอาจารย์
ครับ นั่นเป็นความพยายามในความร่วมมือนะครับ โดยเฉพาะในในเขตอาเซียนเอง สิบเอ็ด ประเทศ ก็มีความร่วมมือในแง่ของการ สร้างแผนรับมือที่เราเรียกว่าเป็น National Action Plan
ค่ะ
ซึ่งส่วนของ National Action Plan ก็จะมีเป็นจิ๊กซอว์อันนึงในภูมิภาคของเราที่จะไปเชื่อมต่อกับ Global Action Plan
ค่ะ
ของต่างประเทศนะครับ
วันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วนะคะ แต่ตอนถัดไปค่ะ เราจะมาเจาะลึกในส่วนของเชื้อดื้อยาให้มากขึ้นนะคะ ในหัวข้อเชื้อดื้อยาและอุตสาหกรรมการเลี้ยงสุกรค่ะ ฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมไม่อยากพลาดสาระดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้รายการ TalkaTECH รายการที่เต็มไปด้วยสาระความรู้ครบเครื่องเรื่องหมูของเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชื้อดื้อยาหรือ เอ เอ็ม อาร์ คืออะไร TalkaTECH สรุปให้ หนึ่ง เชื้อดื้อยาหรือ เอ เอ็ม อาร์ หมายถึงแบคทีเรียเปลี่ยนแปลงยีนจนดื้อต่อยา หรือได้รับยีนดื้อยาจากแบคทีเรียตัวอื่นๆ สอง เชื้อดื้อยาเกิดจากหลายปัจจัย การลดเชื้อดื้อยาต้องทำพร้อมๆกันทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน และเกษตรกรผู้เลี้ยง สาม เพื่อลดเชื้อดื้อยา ประเทศไทยมีแผนลดการใช้ยาปฏิชีวนะลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในสัตว์